5
9ลบ5ลบ2
เหลือ1 5บวก1บวก3เป็น9
เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไหมนปอนดูนะตาแม่มองไม่เห็น นางชอบวิชาเลขคณิต
หนึ่ง
7
เจ็ดแล้วนะ7ลบ2
7ลบ2
แล้ว บวกสี่
บวก4เป็น8ถ้าฝัดต้องทำแบบ
ไม่ใช่
โอ
ไม่ใช่
้
9
7ลบ2ใช่ค่ะสาม
นางชอบวิชาคณิต
น้องพูดด้วยดิลูก
3
บวกอะไร
บวก1
ค่ะ แล้วบวกห้าค่ะ
9
อือฮึ
โอ้ย จริงเหรอ
ใช่
นางชอบมาก
สองบวก
2 2
ลบห้า
ลบ5
ติดลบหนึ่ง ติดลบหนึ่งนั่นน่ะ